แล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับของวันนี้อ่า channel Siopao ก็ต้องขอบคุณไว้ก่อนเลยสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ถ้าใครจะมาตามรีวิวก็อ่าเขียนอีเมลมาบอกกันได้เลยหรือว่า Facebook มาบอกกันก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปของพวกเรา แล้วติดตามว่าทริปหน้าจะไปไหน ก็
แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกแก่งส้มแมวครับ ตอนนี้ก็มีคนเต็มไปหมดเลยตั้งแต่หัวสุดยันท้ายสุดนะครับโอ้โหบรรยากาศร่มรื่นมาก คนเยอะแต่ว่าร่มรื่นอ่าเมื่อสักครู่นี้ถ่ายไม่ทันนะได้เห็นอ่านกยูงสีชมพูด้วยเอ้ยสีขาวด้วย
สีขาว
ก็รีวิวสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ขับรถมาประมาณเกือบ สองร้อยห้าสิบ โลตะกี้ได้ไปอ่าจุดชมวิวคอกหมูด้วย เกือบถึงละครึ่งทางนะครับก็คงต้องเอาเอนดูโรมาคราวหลังนะครับ
ดูโลมา
ทางนี้มาไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ชมนะครับ ก็คลิปนี้ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางทั้ง สาม ท่านนะครับ ก็เริ่มด้วยพี่แชมป์นะครับพี่แชมป์นูโวอีลิแกนนะครับคนนี้นูโวสีเทาครับเป็นไกด์นำทางมาหลงอยู่พักหนึ่งนะครับ
หลงอยู่พักหนึ่ง
ก็ ขอขอบคุณอีกคนหนึ่งคือตากล้องนะครับตากล้องคุณ
ผมคนถ่ายครับหล่อสุด
คุณซาลาเปาขอบคุณคุณซาลาเปาด้วยนะครับ ที่มาพี่พี่เปา พี ซี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมพิธีกรนะครับเทิดศักดิ์แต้มสิทธิ์นะครับก็พี่เทิดดินจาสามร้อยนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ